ปอดผมมันแข็งมันเริ่มกรอบถ้าให้เทียบก็คือฟองน้ำที่มันนิ่มๆฟองน้ำใหม่ๆแต่เราเอาฟองน้ำนั้นไปตากแดดมันเริ่มแห้งมันเริ่มกรอบพอมันกรอบมันแห้งความยืดหยุ่นมันน้อยคนไข้หายใจไม่เต็มที่ออกซิเจนก็เข้าไม่ได้ผู้หญิงก็มีกลุ่มพังผืดไม่เหมือนกับผู้ชายคนที่ทำงานโรงงานคนที่สัมผัสสารเคมีก็มีสาเหตุของพังผืดต่างจากคนทั่วไปปัจจุบันเรายังไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัดว่าทำไมอยู่ดีๆภูมิต้านทานมันมากัดปอดทำให้ปอดแข็งปอดกรอบหมอรักษาให้เราแล้วให้ยาก็แล้วให้ยากดภูมิก็แล้วแต่ทำไมพ่อแม่เราดูทรุดลงเรื่อยๆถ้าเราวินิจฉัยถูกได้ยาที่ถูกมาตรฐานแล้วยานั้นไม่ต่างกันครับจะต่อให้โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐถ้าได้การวินิจฉัยที่ถูกได้ยาแบบเดียวกันไม่ต่างกันครับบางคนทรุดลงช้า สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีบางคนทรุดลงเร็ว สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามปีก็มีครับแล้วแต่ปัจจัยมีหลายสาเหตุที่ทำให้โรคนั้นทรุดลงได้หัวใจแย่ลงมีน้ำท่วมปอดมีความดันโลหิตในปอดสูงมีการติดเชื้อในปอดมีภาวะหลอดลมตีบนะครับมีเสียงหอบมีเสียงวีดหรือมีภาวะโรคตับโรคไตแทรกมีไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงมีโลหิตจางหรือบางคนอาจจะใช้คำว่ายาต้านพังผืดแต่ผมไม่อยากใช้คำว่ายาต้านนะเพราะว่าคนไข้จะตั้งเป้าเลยว่าโอ้มันจะต้องชนะพังผืดในปอดไม่ใช่ครับมันเป็นเพียงแค่การชะลอมันไปเบรกตัวสร้างพังผืดในปอดเท่านั้นบ่อยครั้งเลยคนไข้มาหาผมว่าเอ๊ะทำไมเนอะใช้ยาแล้วไม่ดีไม่ดีไม่ดีคนไข้ทรุดลงแล้วกลับไปดูเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับพฤติกรรมคนไข้พฤติกรรมล้วนๆเลยคนไข้ไม่ดีเพราะลืมตัวตลอดแต่ในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยยาชะลอพังผืดเนี่ยมันเริ่มมีคนเอามาใช้และมีรายงานมีวิจัยมีการเก็บตัวเลขแล้วมันแสดงให้เห็นว่ามันได้ผลในกลุ่มอื่นๆด้วย พังผืดปอดระยะลุกลาม อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่มักจะมาปรึกษาในคลินิกโรคปอดทางเดินหายใจ คือผู้ป่วยวินิจฉัยว่าเป็นโรคพังผืดต่อมาติดตามไปแล้วพังผืดมันลุกลามนะครับคนไข้ก็จะเปลี่ยนหมออยากได้ความคิดเห็น second opinion ว่าหมอคนแรกให้ยาถูกต้องไหมทำไมคนไข้ไม่ดีขึ้นทำไมคนไข้แย่ลงวันนี้เราจะมาลองดูประเด็นนี้กันครับสวัสดีครับผมหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่นปัญหาโรคปอดทางเดินหายใจผมตั้งใจทำคลิปยาวนะครับผมพยายามจะแทรกตัวอย่างให้เราเห็นภาพเพราะจะเป็นปัญหาที่อาจจะกวนใจเราในอนาคตได้เรามาเริ่มกันด้วยปัญหาพังผืดปอดก่อนอื่นครับอยากให้เรารู้ว่าเรากำลังเข้าสู่ไม่ใช่กำลังสิเราเข้าแล้วนะครับเราอยู่ในยุคผู้สูงอายุนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็ตามมาด้วยปัญหาปอดที่ตามมาติดๆคือพังผืดในปอดผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้ววันนี้จะต่อยอดอีกนิดหนึ่งคือพังผืดปอดทวนอีกทีนะครับก็เป็นโรคที่ปอดผมมันแข็งมันเริ่มกรอบถ้าให้เทียบก็คือฟองน้ำที่มันนิ่มๆฟองน้ำใหม่ๆแต่เราเอาฟองน้ำนั้นไปตากแดดมันเริ่มแห้งมันเริ่มกรอบพอมันกรอบมันแห้งความยืดหยุ่นมันน้อยคนไข้หายใจ ไม่เต็มที่ออกซิเจนก็เข้าไม่ได้ คนไข้ก็จะมาด้วยเรื่องไอแห้งนะครับ คนไข้มาด้วยเรื่องเหนื่อยนะครับ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการทรุดลงคือผอมเพลียนะครับทำอะไรไม่ได้โอเคนะฮะนั่นคือพังผืดปอดย้ำอีกทีหัวข้อที่สองคือเมื่อไหร่ที่วินิจฉัยว่าเป็นพังผืดแน่นอนครับการวินิจฉัยเริ่มต้นด้วยการซักประวัติตรวจร่างกายเอ็กซเรย์เบื้องต้นแล้วก็ ซี ที สแกนนะครับเมื่อหมอวินิจฉัยว่าเป็นพังผืดแล้วนำไปสู่ต่อไปคือพังผืดจากอะไรแน่นอนครับผู้หญิงก็มีกลุ่มพังผืดไม่เหมือนกับผู้ชายคนที่ทำงานโรงงานคนที่สัมผัสสารเคมีก็มีสาเหตุของพังผืดต่างจากคนทั่วไปจริงไหมครับถ้าจะให้ผมสรุปก็คือแพทย์จะเป็นคนช่วยหาสาเหตุว่าพังผืดนั้นน่ะเกิดจากอะไรผมก็จะแบ่งเป็นสองตะกร้าใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ทราบสาเหตุคือรู้เลยว่าเป็นจากเหตุนี้แน่ๆยกตัวอย่างที่เราเจอกันบ่อยๆครับโรคภูมิต้านทานบกพร่องใช่ไหมครับโรครูมาตอยด์โรคหนังแข็งนะครับโรคต่อมน้ำลายอักเสบโรคกล้ามเนื้ออักเสบนะครับมีโรคอันเนื่องมาจากยานะครับอันเนื่องมาจากฝุ่นก่อสร้างสารเคมีใช่ไหมครับมีโรคมาจากการสัมผัสสัตว์บางชนิดอันนี้ก็ตรงไปตรงมาคือมีเหตุโอเคไหมครับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มพังผืดที่ไม่ทราบสาเหตุก็เป็นตะกร้าใหญ่คืออยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นเองปัจจุบันเรายังไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัดว่าทำไมอยู่ดีๆภูมิต้านทานมันมากัดปอดทำให้ปอดแข็งปอดกรอบแต่แน่นอนครับเขาก็เชื่อมโยงกับการติดเชื้อเชื่อมโยงกับสารพันธุกรรมในร่างกายเราบางชนิดนะครับ anyway สรุปก็คือหมอเขาจะหาว่ามันมีเหตุไหมมันมีสาเหตุไหมหรือมันไม่มีสาเหตุโอเคนะครับยกตัวอย่างเคสอะไรครับคือผู้ชายที่ผมยกตัวอย่างให้ดูในเพจยังไงครับก็คือเป็นผู้ชายวัยหกสิบไอเรื้อรังตรวจร่างกายเหมือนเป็นพังผืดเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนยืนยันว่าเป็นโรคส่งไปเจาะเลือดเพื่อหาโรคที่เป็นไปได้สรุปไม่เจอภาพของ ซี ที สแกนเข้าได้กับแบบแผนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเชื่อมโยงกับโรค IPF อ่าเห็นไหมซึ่ง IPF เราก็มียาตรงกันข้ามอีกเคสหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับมาด้วยเรื่องไอเรื้อรังแล้วก็ซักไปซักมามีปวดข้อด้วยอ่ะตรวจร่างกายเป็นไงครับมีสัญลักษณ์ของพังผืดเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนเป็นโรคพังผืดจริงส่งตรวจเลือดสุดท้ายเชื่อมโยงว่าเป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์เห็นไหมครับจบแค่นี้ก่อนจำได้เนอะอ่ะโอเคทีนี้นำไปสู่หัวข้อวันนี้คืออะไรครับคือเมื่อนี้วินิจฉัยว่าเป็นพังผืดแล้วอ่ะหมอรักษาให้เราแล้วให้ยาก็แล้วให้ยากดภูมิก็แล้วแต่ทำไมพ่อแม่เราดูทรุดลงเรื่อยๆเราก็จะเริ่มเกิดความสงสัยแล้วว่าเอ๊ะหนึ่งหมอเขารักษาถูกหรือเปล่าเขาวินิจฉัยถูกหรือเปล่ายาที่ได้จากรัฐนะครับสวัสดิการทั้งหลายยาดีไหมนะครับหรือไปเอกชนได้ยาที่แพงกว่าเสียเงินเองจะดีกว่าไหมนะครับเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นโจทย์ที่มาถามผมหรือว่ามีการสลับมือหมอปอดกันค่อนข้างเยอะครับในวงการนะครับก่อนอื่นให้รู้ก่อนว่าถ้าเราวินิจฉัยถูกได้ยาที่ถูกมาตรฐานแล้วยานั้นไม่ต่างกันครับจะต่อให้โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐถ้าได้การวินิจฉัยที่ถูกได้ยาแบบเดียวกันไม่ต่างกันครับนำไปสู่หัวข้อที่สองคือโรคนี้จะต่อให้คุณวินิจฉัยถูกได้ยาที่ถูกโดย nature โดยนิสัยของโรคมันจะค่อยๆทรุดตามกาลเวลาอยู่แล้วอัตราการทรุดลงแล้วแต่โรคแล้วแต่สาเหตุบางคนทรุดลงช้า สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีบางคนทรุดลงเร็ว สี่สิ สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามปีก็มีครับแล้วแต่ปัจจัยมีหลายสาเหตุที่ทำให้โรคนั้นทรุดลงได้คำถามที่เราควรจะถามคือคุณหมอคะคุณพ่อคุณแม่ที่ทรุดลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะยาต้องปรับโดสเพิ่มขึ้นไหมหรือมียาอันไหนที่ต้องเพิ่มเข้าไปไหมนะครับวินิจฉัยต้องหาสาเหตุอื่นเพิ่มต้นไหมแน่นอนครับเราต้องรู้ว่าการที่คนไข้ทรุดลงเนี่ยมันไม่ใช่ทรุดลงจากตัวโรคอย่างเดียวมันทรุดลงจากสาเหตุอื่นก็ได้เช่นหัวใจแย่ลงมีน้ำท่วมปอดมีความดันโลหิตในปอดสูงมีการติดเชื้อในปอดมีภาวะหลอดลมตีบนะครับมีเสียงหอบมีเสียงวีดหรือมีภาวะโรคตับโรคไตแทรกมีไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงมีโลหิตจางเห็นไหมครับล้วนแล้วเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยครับการที่เราจะวินิจฉัยว่าโรคเรามันทรุดลงเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันไม่ได้มีตัวกวนอย่างอื่นนะตามทันนะผมจะพูดช้าดังนั้นถ้าคนไข้ญาติเราเป็นพังผืดปอดและทรุดลงส่วนใหญ่มองหาสาเหตุอื่นก่อนเพราะอันนี้เจอเยอะมากที่เจอบ่อยๆพวกน้ำท่วมปอดทั้งหลายนะครับหัวใจไม่ดีซึ่งก็ต้องไปตรวจหัวใจเห็นไหมครับเจาะเลือดดูโลหิตจางดูไทรอยด์ดูตับดูไตดูว่ามีการติดเชื้อไหมเห็นไหมครับถ้าทำแล้วทุกอย่างดีหมอมั่นใจว่าเอ้ยฉันคุมแล้วนะไม่มีตัวกวนแน่ๆกลับมาโทษที่ตัวโรคใหม่อีกรอบหนึ่งพอเราโทษที่ตัวโรคแล้วเราก็เดินหน้า step สอง step สองเนี่ยก็คืออะไรครับเราก็จะเอาโรคนั้นมาทบทวนใหม่ไปดูใหม่ซิครับว่าอ๋อที่เราเคยวินิจฉัย สองสาม ปีที่แล้วปัจจุบันยังเป็นวินิจฉัยเดิมไหมย้ำนะครับสิ่งที่เราเคยวินิจฉัยสามปีก่อนตามกาลเวลามันเปลี่ยนได้มันงอกได้งอกหมายถึงมันเป็นโรคอื่นแทรกได้สามปีก่อนเราเคยวินิจฉัยว่าเป็นพังผืดจากสาเหตุนี้แต่พอติดตามไปติดตามมาเอ้าไปตรวจเจอว่าคนไข้เป็นรูมาตอยด์ไปตรวจเจอว่าคนไข้เป็นโรคหนังแข็งก็มีครับสามปีที่แล้วตรวจเอ้ยผลเลือดยังปกติอยู่เลยคนไข้ไม่เคยปวดข้อไม่เคยเป็นพุ่มพวงไม่เคยมีอะไรเลยแต่ผ่านมาสามปีอยู่ดีๆเป็นเฉยเลยไม่แปลกครับไม่แปลกโรคบางโรคบางทีมันไม่ได้ออกดอกทีเดียวมันค่อยๆออกมันก็เลยค่อยๆทรุดตามกาลเวลาซึ่งอย่างที่ผมบอกพอคนไข้แย่ลงเราก็กลับมานับหนึ่งใหม่ทบทวนอีกรอบเราเรียกไม่ใช่นับหนึ่งนะเราเรียกเรา recheck อีกรอบหนึ่งพอ recheck แล้วถ้าเจอก็ให้ยาเช่นเจอโรคที่สองเจอโรคที่สามโผล่มาก็ให้ยาตามนั้นแต่ถ้าไม่เจออ้าวก็เดินหน้าต่อก็กลับมาดูที่โรคนี้อีกหนึ่งไม่ใช่สาเหตุกระตุ้นแล้วสองดูแล้ว recheck แล้วไม่ได้มีโรคไหนที่งอกขึ้นมาอีกนะผมพยายามพูดภาษาบ้านๆสามกลับมาที่โรคเดิมนี่แหละก็มาทบทวนยาอ่าตอนนี้ก็มาดูซิว่ายามี gap ไหมมีช่องว่างอะไรอีกไหมที่เราพอจะเติมได้อ่าเห็นไหมครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันก็มียานะเราเรียกว่ายาชะลอพังผืดในปอดเห็นไหมเราคงรู้นะฮะหรือบางคนอาจจะใช้คำว่ายาต้านพังผืดแต่ผมไม่อยากใช้คำว่ายาต้านนะเพราะว่าคนไข้จะตั้งเป้าเลยว่าโอ้มันจะต้องชนะพังผืดในปอดไม่ใช่ครับมันเป็นเพียงแค่การชะลอมันไปเบรกตัวสร้างพังผืดในปอดเท่านั้นเช่นถ้าเราไม่ชะลอมันมันก็จะสร้างพังผืดปุ๊บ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 สามปีมันก็จะร่วงเลยแต่ถ้าเราใช้ยามันก็จะระงับการสร้างที่เร็วหน่อยก็จะลากไปได้ถึงห้าปีสิบปีนะครับสิบปีอาจจะดูเยอะไปขอโทษก็ลากเกินห้าปีนะประมาณนี้ถึงข้อมูลปัจจุบันนะงั้นมันเป็นยาที่ชะลอเฉยๆแต่แน่นอนครับยาชะลอมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงซึ่งรัฐเองก็จ่ายนะครับถ้าเกณฑ์ได้มาตรฐานได้เซ็นอนุมัติเขาก็จ่ายและยานี้ก็เป็นยาเดียวกับที่เราจ่ายในเอกชนยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันโอเคไหมครับงั้นสบายใจได้ยาไม่ได้มีความต่างเลยแต่ยอมรับครับความสะดวกแน่นอนครับเอกชนมันสะดวกกับรัฐอยู่แล้วการเข้าตรวจการเจอหมอการอนุมัติการอะไรมันเร็วกว่าอยู่แล้วจริงไหมครับอันนั้นก็เราทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่ารัฐจะมาแบกค่าใช้จ่ายเป็นแสนๆนะสำหรับยาตัวหนึ่งโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการอนุมัติอะไรเลยจริงไหมเพราะว่าเงินก็เป็นเงินของภาษีก็ต้องมีที่มาที่ไปแต่เอกชนเนี่ยเราควักเองเราจ่ายเองมันก็แป๊บเดียววันเดียวก็ได้แล้วครับกลับมาตรงนี้ก่อนถึงจุดนี้ก่อนกลับมาดูที่แก็บก่อนดังนั้นสมมุติว่าเราเป็นพังผืดจริงเรามาดูแก็บว่ามียาอะไรนอกจากยาพังผืดแล้วมันก็จะมียาอะไรอีกครับยากดภูมิตัวอื่นนะเช่นสเตียรอยด์แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆนะครับที่พอมาช่วยได้เราก็จะมาดูว่ายากลุ่มอื่นเรายังพอปรับโดสได้ไหมขยายเวลาได้ไหมนะครับมันมีวิธีการดูของหมอนะโอเคนะดังนั้นพอเราทบทวนยาและปรับได้ก็ปรับปรับไม่ได้เราก็จะนำมาสู่หัวข้อต่อไปคือใช้ยาพังผืดแต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่ายาพังผืดมันไม่ใช่จะได้ประโยชน์กับคนไข้ทุกกลุ่มก็ต้องดูด้วยมันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่ให้ไปโอกาสเกิดประโยชน์น้อยมากนะครับอันนี้หมอเขาก็จะบอกเลยว่ากลุ่มพวกนี้ใช้เนี่ยโอกาสได้ประโยชน์อาจจะน้อยนะซึ่งต้องมาชั่งดูนะครับแต่อีกบางกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้เลยครับคิดว่ามีประโยชน์แน่ๆก็ได้โอเคนะฮะงั้นก็มาดูก่อนว่ามีประโยชน์ไหมต่อไปเราก็จะมาดูว่าจริงๆคนไข้มีข้อห้ามไหมเป็นตับเป็นไตไหมตั้งครรภ์ไหมให้นมบุตรไหมมันมีรายละเอียดที่เราต้องไปดูนะครับหมอเขาจะดูให้อย่างคนไข้ของผมเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นคุณลุงนะเก้าสิบกว่าก็ดูหมดเลยนะทุกอย่างแต่ไปติดตรงที่ว่าค่าไตไม่ผ่านพอค่าไตไม่ผ่านก็ต้องรอชะลอก่อนมันต้องระวังยาพวกนี้เพราะว่ายาพวกนี้ออกฤทธิ์ทางตับทางไตได้นะครับเพอๆผมก็เคยมีนะครับคนนึงเนี่ยดีเลยฮะแต่ให้ยาไปโอ้โหค่าตับอักเสบขึ้นปุ๊บเกือบไตวายเกือบเสียชีวิตเลยโชคดีว่าฟอกทันนะทุกอย่างดีทุกอย่างมันมันเดาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ายาพวกนี้มันเป็นยาที่ค่อนข้างก็ซีเรียสงั้นเวลาเราให้ยาเสร็จเรายังต้อง follow ดูค่าตับเลยยิ่งช่วงแรกเนี่ยสองอาทิตย์หนึ่งเดือนต้องประกบติด สองสาม เดือนพอนิ่งแล้วทุกสามเดือนก็ต้องประกบค่าตับค่าไตเห็นไหมครับงั้นยามันดูเหมือนจะดีแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายการให้เนี่ยต้องระมัดระวังต้องพิจารณาหลายด้านเลยครับโอเคนะสำหรับใครที่ฟังอยู่ผมเชื่อว่าเรากำลังอยากได้คำตอบประมาณนี้อยู่แต่ผมย้ำอีกทีครับเวลาเราจะดูว่าคนไข้ทรุดลงไม่ทรุดลงมันไม่ใช่ดูแค่อาการอย่างเดียวมันก็ต้องดูสมรรถภาพปอดด้วยมันต้องดูผล ซี ที หรือผลเอ็กซเรย์ด้วยมันต้องใช้ข้อมูลพวกนี้ประกอบกันบ่อยครั้งเลยคนไข้มาหาผมว่าเอ๊ะทำไมเนอะใช้ยาแล้วไม่ดีไม่ดีไม่ดีคนไข้ทรุดลงแล้วกลับไปดูเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับพฤติกรรมคนไข้พฤติกรรมล้วนๆเลยคนไข้ไม่ดีเพราะลืมตัวตลอดก้มบ้างเงยบ้างขึ้นบันไดเร็วๆบ้างทำอะไรเร็วๆบ้างเห็นไหมครับเหมือนที่ผมเคยพูดสิบพฤติกรรมนะฮะที่จะกระตุ้นให้หอบเหนื่อยลองไปฟังดูอันนี้ได้ประโยชน์จริงๆอาบน้ำเย็นบ้างอะไรเงี้ยครับโอ้ยชอบไปมุดนู่นมุดนี่จัดบ้านโดนฝุ่นนี่สารพัดครับให้ผมถึงบอกเลยก่อนที่เราจะไปอยากได้ยาแพงๆเรากลับมาดูนิดนึง นะครับสองเราก็ต้องลดความคาดหวังด้วยคือเราเป็นโรคแบบนี้เนี่ยเราจะหวังว่ามันจะไม่เหนื่อยเลยมันเป็นไปไม่ได้ผมก็มีคนไข้ที่รักษากับผมแล้วรู้สึกว่าผมช่วยเขาไม่ได้เขาก็เปลี่ยนหมอก็มีแต่มันอยู่ที่ความคาดหวังเขาจริงๆบางคนว่ายน้ำอย่างเงี้ยคุณลุงที่เปลี่ยนหมอเนี่ยโอ้ว่ายน้ำวันหนึ่งไม่รู้กี่ชั่วโมงแต่ความคาดหวังคือก็ยังอยากว่ายน้ำอย่างนั้นอยู่ยังอยากเดินโดยที่ไม่หอบอยู่มันก็ยากเลยครับโรคพังผืดพอมันเป็นเยอะๆเนี่ยบางทีเราพยายามจะปรับยาโยกซ้ายโยกขวาแล้วมันก็ไม่ได้ก็ต้องยอมรับบ้างและอันไหนบริบทของเราเราก็ต้องปรับบ้างโอเคนะครับถึงจุดนี้เราเห็นภาพก่อนกลับมาตรงนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำโดยเฉพาะหลายๆคนที่เปลี่ยนหมอหรือพยายามแบบดิ้นรนเพื่อพ่อแม่นะก็เข้าใจว่าเราเป็นห่วงนะแต่บ่อยครั้งเราอาจจะเสียเงินโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับถ้าเราไม่มีแบบแผนชัดเจนถ้าเราไม่มี mindset หรือ step ในการดูคนไข้อย่างนี้แน่นอนครับคนไข้พวกนี้จะหายใจเร็วกว่าชาวบ้านเดินนิดเดินหน่อยออกซิเจนก็จะต่ำงั้นอย่าเพิ่งตกใจนะครับมันเป็น nature ของเขาเราก็ต้องดูติดตามตอนต่อไปถ้าเขาทรุดลงจริงรู้สึกเขาหายใจเร็วจริงก็โอเคยอมรับหาตาม step ที่ผมพูดไม่ได้มีตัวกระตุ้นนะหรือไม่ได้มีโรคใหม่งอกขึ้นมานะยาปรับแล้วนะก็ลองดูครับลองคุยกับคุณหมอดูว่าถึงเวลาต้องใช้ยาชะลอพังผืดไหมยาชะลอพังผืดเนี่ยเดิมทีเนี่ยสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะบางกลุ่มแต่ในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยยาชะลอพังผืดเนี่ยมันเริ่มมีคนเอามาใช้และมีรายงานมีวิจัยมีการเก็บตัวเลขแล้วมันแสดงให้เห็นว่ามันได้ผลในกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับเป็นตะกร้าใหญ่นั้นก็เลยเป็นที่มาว่าก็มีการหันมาใช้ยาพวกนี้เพื่อชะลอนะครับงั้นก็ลองคุยกับคุณหมอเราดูนะครับว่าเกณฑ์ของโรงพยาบาลเราได้ไหมนะครับสุดท้ายก่อนจบคลิปนี้ก็อยากจะเตือนเรานิดนึงว่าคนที่เป็นพังผืดปอดอยู่ดีๆมันไม่ได้ออกพังผืดด้วยตัวมันเองมันต้องมีพังผืดที่มีที่มาก่อนที่มานั้นที่ผมสังเกตหนึ่งในนั้นคือบุหรี่บุหรี่เนี่ยมีคนเขียนเยอะครับพังผืดอันเนื่องมาจากบุหรี่นั้นผมก็ฝากอันนี้ฝากถึงวัยรุ่นหรือวัยกลางคนเพราะคุณยังวัยรุ่นวัยกลางคนอยู่พอคุณข้ามไปสู่วัยแก่แล้วแล้วคุณเป็นพังผืดคุณจะเข้าใจพอคุณข้ามไปเป็นพังผืดแล้วตอนวัยแก่เนี่ยโดยที่ตรวจทุกอย่างแล้วมันไม่เจออะไรเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสุดท้ายมันเชื่อมโยงกับบุหรี่ที่คุณสูบมาตลอดบุหรี่มีรายงานมีการตีพิมพ์ชัดเจนหลายๆคนเข้าใจว่าพังผืดเนี่ยเกิดจากเอ้ยหลายคนเข้าใจว่าถุงลมโป่งพองเป็นเหตุของบุหรี่แต่หลายคนลืมไปว่าพังผืดปอดเป็นเหตุของบุหรี่เช่นกันครับโอเคนะภาษาไทยอาจจะดูเอาใหม่หลายๆคนผมพูดไม่รู้ภาษาไทยถูกไหมหลายๆคนอ่ะชอบเข้าใจว่าสูบบุหรี่จะต้องเป็นเพียงแค่ถุงลมโป่งพองอ่าแต่หลายคนลืมไปว่าสูบบุหรี่เนี่ยก็เป็นเหตุต้นๆที่ทำให้เกิดพังผืดในปอดดังนั้นคลิปนี้ผมก็อยากส่งต่อรณรงค์ให้กับวัยรุ่นนะครับวัยกลางคนที่เริ่มสูบบุหรี่โดยเฉพาะสูบจัดๆสูบนานๆสูบสะสมไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้บุหรี่ไฟฟ้าอนาคตตัวเลขจะเป็นยังไงจะมีความเชื่อมโยงกับเอ่อพังผืดหรือไม่พวกกัญชาที่เราสูบกันผมว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็จะมีข้อมูลให้เราเห็นแหละครับแต่แน่ๆปอดผมมันพังแน่ๆโอเคนะครับหวังว่าคงได้ประโยชน์หวังว่าวันนี้เราเห็นภาพเลยว่าพังผืดปอดพังผืดปอดระยะลุกลามคืออะไรนะครับและระยะลุกลามนั้นก่อนที่เราจะไปโทษว่าเป็นระยะลุกลามเราต้องมองอะไรบ้างถ้ามองแล้วไม่เจอสุดท้ายลองให้ยาชะลอพังผืดซึ่งแน่นอนครับก็เป็นยาที่มีค่าใช้จ่ายสูงโอเคนะฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัยสามารถสั่งผ่าน
Okay.
ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม